เริ่มแล้วนะ วันแรกของงาน Soul Connect Fest เราจะพาไปดูภาพรวมกัน เริ่มที่ชั้น G หยุดปีนป่าย แล้วมาร่วมค้นหาความหมายของชีวิตที่แท้จริง นิทรรศการ Cocoon of Your Soul ที่จะพาคุณย้อนกลับมาสำรวจคุณค่าภายในตัวเอง เปิดพื้นที่ให้หัวใจได้พัก มาลุยกันต่อที่ Soul Market ตลาดนัดที่รวมสินค้าและบริการจากเพื่อนๆภาคีเครือข่าย
สุขภาวะทางปัญญา
ยังมีกิจกรรมอีกมากมาย ให้ทุกคนได้มาสัมผัสประสบการณ์ตรงนะคะ ใครดูคลิปนี้แล้ว อยากมาก็มาได้เลยที่สามย่านมิตรทาวน์ งานนี้มีถึงวันที่ 2 มีนาคมนี้เท่านั้น ห้ามพลาดนะ